สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องคอมเมนต์ดี Channel เช่นเก่าเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย และนี่นะครับก็นับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยที่สามารถเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก ในรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกได้สำเร็จ และถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หลังแข่งขันมา 3 ครั้งในปี 2018 2019 และ 2021 ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกที่ผ่านมานะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนเข้ามาแข่งขันในรายการนี้ อยู่อันดับที่ 19 ของโลก จนกระทั่งตอนนี้สามารถไต่อันดับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 14 ของโลก โดยมีคะแนน 205 คะแนน และนอกจากนี้นะครับทางเพจ Volleyball World นะครับยังโพสต์ภาพที่กำลังยกมือไหว้ พร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณค่ะ หลังจากได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 ครับและผลการจับสลากในนัดต่อไปนะครับ ทีมอันดับ 1 จากสหรัฐอเมริกาจะพบอันดับ 6 จากเซอร์เบีย และอันดับ 2 จากบราซิลจะพบอันดับ 5 จากญี่ปุ่น อันดับ 3 จากอิตาลีจะพบอันดับ 4 จากจีน และอันดับ 7 จากตุรกีนะครับจะพบอันดับ 8 กับทีมชาติไทยนะครับ ครับและก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ขอปรบมือให้กับความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณ ประเทศมหาอำนาจในด้านวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความรักและกำลังใจจากแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ อินโดนีเซียภูมิใจกับประเทศไทยมาก และยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ แล้วพบกันใหม่ที่ตุรกี คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทีมไทยจากอาเซียนและภาคภูมิใจมากที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รักจากมาเลเซีย ต่อไปนะครับ ยินดีด้วยประเทศไทยที่พวกคุณทำงานหนักเพื่อแฟนๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดในบางครั้ง แต่คุณก็ทำได้ดี รักพวกคุณโดยเฉพาะบีมพิชญา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไทยเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ฉันมีความสุขมาก แล้วรอดู สาวๆ เต้นที่สนามอังการา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ พวกเราชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนับสนุนประเทศไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 อันดับแรกของโลกได้สำเร็จ ต่อไปนะครับ ฉันชอบทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และที่ชื่นชอบส่วนตัวคือหัตถยา ชัชชุอร พิมพิชญา เพราะพวกเธอสวยงามมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ 8 ทีมแรกช่างสุดทึ่ง รอบก่อนรองชนะเลิศเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลก การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศสุดสัปดาห์สุดท้ายมันช่างน่าตื่นเต้นมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันรักประเทศไทย พวกเธอไม่สูงมากนัก แต่มีความพยายามเด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อ ถ้าพวกเขามีความสูงเท่ากับบราซิล ฉันคิดว่าพวกเขาจะมีทักษะและพวกเขาจะต้องนำชัยชนะมาสู่ทีมอย่างแน่นอน สนับสนุนคุณเสมอประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากสำหรับทีมสหรัฐอเมริกา และขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลไทย พวกคุณทุกคนน่าทึ่งมาก สู้ต่อไปประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันหวังว่าจะได้เห็นเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่จากทีมไทยอีกครั้งในรอบก่อนรองชนะเลิศ ประเทศไทย go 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 ต่อไปนะครับ พวกเธอยกมือไหว้ใบหน้ายิ้มแย้ม แววตามองไปยังผู้ที่เราคารวะ พวกเธอดูสวยงามและช่างน่ารักเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทุกคนรักคุณสาวไทย สู้เพื่อตัวเอง เพื่อคนไทยและแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลก และพวกเธอเป็นสีสันของ VNL ต่อไปนะครับ ยินดีด้วยไทยทำได้ดีมาก ตั้งตารอนัดต่อไปของคุณ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนได้สัมผัสลีกระดับนานาชาติ เห็นได้ชัดว่ายังมีพื้นที่ให้ปรับปรุงอีกมาก และพวกเขาทำดีที่สุดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไทยสมควรอยู่ในอันดับนี้ ยินดีด้วยทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันเชียร์ไทยอเมริกาในนัดสุดท้ายจากแฟนๆชาวฟิลิปปินส์ ยินดีกับทุกทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศที่อังการา สนับสนุนประเทศไทยเสมอมาจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ดูเหมือนว่าทีม USA จะกลับมาอีกครั้งสำหรับฉัน พวกเขาใกล้เคียงที่สุดที่จะชนะการแข่งขันในครั้งนี้ แต่บราซิลและอิตาลีก็แข็งแกร่งเช่นกัน ในขณะที่ญี่ปุ่นมีความพ่ายแพ้บ้าง แต่ฉันก็ยังเป็นกำลังใจให้พวกเขาเช่นกัน ฤดูกาลนี้ไทยแลนด์ม้ามืดจริงๆ พวกเธอพัฒนาขึ้นมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทีมไทยทำได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้ เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย คนไทยรอชมเกมสุดตื่นเต้นที่จัดขึ้นที่ตุรกี คอมเมนต์ต่อไปนะครับ การจับสลากดูเหมือน 3 ทีมจากเอเชียจะแพ้ในนัดนี้ แล้วมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ว้าว ประเทศไทย ไปรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นครั้งแรก ภูมิใจในตัวพวกเธอมาก สาวน้อยผู้โชคดี ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและชาวต่างชาติ หลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก และในนัดต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยจะพบทีมชาติจากตุรกีนะครับ และสุดท้ายนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ